แนะนำที่พักริมแม่น้ำเพชรบุรีกันไปแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสนุกสนานคึกคัก แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแก่งกระจานและต้องการที่พักที่เงียบสงบเป็นส่วนตัว วันนี้ค่ะ เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทก็ยังมีอีกหนึ่งสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่หมาดๆเอาใจสายแคมปิ้งด้วย กับที่พักเล็กๆเอาใจวัยเก๋าที่ใช้ชื่อว่าเฟื่องฟ้าแสงมณีแคมปิ้งเฮ้าส์ตั้งอยู่ที่บ้านวังวน ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน โดยมีบ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยว สิบเอ็ด หลังค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สอง แบบนะคะ แบบหลังละ สอง ท่าน ห้า หลัง แล้วก็แบบหลังละ สี่ ท่านอีก หก หลังค่ะ บ้านพักทั้งสองแบบก็จะมีระเบียงหน้าห้องสำหรับนั่งเล่น นั่งทานอาหารร่วมกันค่ะ ห้องพักทุกห้องของเฟื่องฟ้าแสงมณีแคมปิ้งก็มาพร้อมการบริการอาหารเช้า ส่วนมื้ออื่นๆก็สามารถสั่งเป็นประเภทอาหารจานเดียวทานได้นะคะ จุดเด่นของที่พักที่นี่นะคะ นอกจากจะมีบริการด้านที่พักแล้วก็มีบริการลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ บนพื้นที่กว้างๆ พร้อมพื้นที่สีเขียว ใครชอบกางเต็นท์ให้นำเต็นท์มาเองได้เลยนะคะ หรือว่าท่านที่ชอบการตกปลาเขื่อนที่นี่ก็ไม่ผิดหวังค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับหลังพักผ่อนเต็มอิ่มแล้ว หากยังพอมีเวลาก็แนะนำให้ขับรถแวะเที่ยวอีกสัก สองสาม ที่นะคะ เอาใจนักท่องเที่ยวสายธรรม แวะไหว้พระขอพรกันกับ สอง จุดเช็คอินสำคัญค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นที่วัดพุสวรรค์ วัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม โดยภายในวัดก็จะมีรูปปั้นองค์สมมุติ พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรหินหยกขาว องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานไว้ที่บริเวณแท่นด้านหน้าวัดค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นวิหารพระนอนเนื้อหินทราย ยาวถึง แปด เมตร และภายในวัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีสันติเจดีย์ ซึ่งก็จำลองมาจากจุฬามณีบนสวงสวรรค์ โดยมียอดสีทอง สิบ ยอดที่โดดเด่นมาก ใกล้วัดภูสวรรค์ก็จะมีอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาบนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ แบ่งออกเป็นดินแดนต่างๆตามความเชื่อทางศาสนา โดยไฮไลท์ของอุทยานนี้นะคะ จะอยู่ที่ความสง่างามขององค์เจ้าแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกร ที่แกะสลักจากไม้การบูรหอมจากประเทศจีน ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมและขอพร องค์พระแม่กวนอิมถูกสร้างสรรค์ด้วยความงดงาม ทำจากไม้การบูรหอมของประเทศจีนนะคะ ถูกแกะสลักด้วยความประณีต ด้วยความเป็นเทพแห่งความรัก และก็ความเมตตา จึงมีผู้ศรัทธาแวะเวียนมากราบไหว้บูชาเพื่อขอพรอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้ภายในบริเวณยังมีเทวรูปเทพต่างๆ ให้เราได้สักการะเที่ยวชมอีกด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมดินแดนต่างๆ ต่อเนื่องกันไป ตามเส้นทางหรือว่าสามารถใช้บริการรถพ่วงเพื่อความสะดวกได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ โดยรถพ่วงก็จะมีค่าบริการ สิบ บาทต่อท่านเท่านั้น และนี่ก็เป็นเทปที่เรารวบรวมพิกัดที่เที่ยวสำคัญสำคัญในแก่งกระจานมาไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการดื่มด่ำกับธรรมชาติ แต่มีเวลาน้อย แก่งกระจานไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะ ถึงเวลาออกมาเที่ยวเมืองไทย สัมผัสมนต์เสน่ห์อันสวยงามกับแหล่งท่องเที่ยวมากมายในเมืองไทย ติดตามเราได้ในทุกการเดินทางในรายการ Focus Thailand ทุกวันศุกร์บ่ายสามโมงนะคะ ทางช่องของดีประเทศไทยค่ะ หรือจะรับชมรายการย้อนหลังได้แพลตฟอร์มโซเชียล และทาง YouTube Channel Focus Thailand และถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดทุกๆตอนของการเดินทาง กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้ากับเรื่องราวของการเดินทางทริปดีๆ รีวิวที่เที่ยวที่พักในเมืองไทย วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ